สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลย ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไป แดดส่องกำลังดี ก็เหมาะกับการออกมาทำงานนอกบ้าน เดี๋ยวตาไม้กำลังเตรียมตัวที่จะตัดหญ้า เราก็เลยออกมาเก็บผักเก็บหญ้าไปทำอาหารมื้อเที่ยงกิน ยุคนี้ต้องประหยัดอยู่บ้านดีที่สุด ไหนๆพูดแล้วเดี๋ยวบ่นให้ฟังหน่อย น้ำมันแพงมากตอนนี้จากที่เคยเติมลิตรละ2เหรียญก็ประมาณ66 บาทไทยเนาะ ตอนนี้ปาเข้าไปเกือบ5เหรียญละ 5เหรียญก็ประมาณ165 บาทต่อลิตร ข้าวของเครื่องใช้แพงหมด ค่าบ้าน ค่าประกันบ้าน ค่าประกันรถแพงหมด ดีนะเรายังมีสวนผักเนาะ ก็ยังประหยัดไปได้บ้าง จริงๆตั้งใจทำคลิปให้ดูแล้วเพลินๆเนาะ มาชวนคุยเรื่องน้ำมันเรื่องเครียดซะนี่ไม่เอาแล้วไม่คุย ไปเข้าสวนกันดีกว่าตะไม้ขมีขมันตัดหญ้าใหญ่ แกพยายามจะตัดให้เสร็จก่อนฝนจะตก เราก็มาเดินเก็บเห็ดก่อนที่ตะไม้จะตัดหมด เพราะเขามาขึ้นอยู่ที่สนามหญ้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย ได้มานิดหน่อย ตะไม้ตัดไปบางส่วนละ ผักที่ปลูกไว้ช่วงปลายหนาวต้นสปริงก็สามารถเริ่มเก็บกินได้แล้วสะระแหน่พวกนี้ก็แตกขึ้นมาเองทุกปี ได้เวลาขุดขิงแล้ว จะได้เอามาปลูกใหม่ อันนี้เป็นขิงที่เราปลูกไว้เมื่อปีก่อนๆ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางและจะเอาอันนี้ไปกินแล้วก็จะแบ่งบางส่วนไปปลูก แง่งๆเลย ทำไมชอบกินไก่ผัดขิง ได้ขิงอ่อนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาเก็บผักเพิ่ม ไปจิ้มน้ำพริกจิ้มปลาป่นได้ ต้นจะไม่ใหญ่มากเพราะว่าเราโรยเมล็ดทิ้งๆไว้ ก็เลยขึ้นมาแน่นไปหมด เป็นเมล็ดผักสลัดรวม ก็เลยมีขึ้นมา 4-5 ชนิด ผักชีนี่ก็กินไม่ทันนะเนี่ย เริ่มจะแก่ แก่กินไม่ทัน เอาเฉพาะที่ยัง อ่อนอยู่ อันไหนแก่ก็ เดี๋ยวเก็บไว้ให้แก่แล้วเอาเมล็ด ได้มาหลายอย่างเกือบจะเต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยวไปตัดใบสะระแหน่มาเพิ่มหน่อย สะระแหน่เขายิ่งตัดยิ่งแตกกำลังงามเลย สะระแหน่พวกนี้ก็ขึ้นเองทุกปี ปลูกไว้แค่ครั้งเดียวปีแรกที่มาอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นเอง ตัดไปด้วย ยิ่งตัดยิ่งแตกสะระแหน่ ได้เต็มตะกร้าใหญ่เลย พอแล้ว เริ่มทำความสะอาดขิงก่อน ยากหน่อยเพราะรากเขาเยอะ เสร็จเรียบร้อย ดูน่ากินขึ้นมาหน่อย มื้อนี้ทำน้ำพริกกะปิกินกับผักสด ใช้ตัวช่วยจะได้ไม่ต้องโขกพริกจนสนั่นบ้าน เดี๋ยวตาไม้ตกใจนึกว่าแผ่นดินไหว เสร็จเรียบร้อยน้ำพริกผัก เดี๋ยวจะอบน่องไก่ให้ตาไม้กินกับผักสลัด ระหว่างรอไก่อบ ก็ไปทำน้ำสลัดกันดีกว่า เราทำไม่เยอะแค่พอกิน เพราะน้ำสลัดพวกนี้จะเสียง่าย แบ่งไว้กินกับสลัดโรลบางส่วน พอน้ำสลัดเสร็จ ไก่ก็สุกพอดีเลย อิ่มข้าวแล้วเดี๋ยวลงไปตรวจงานหน่อย จะได้เก็บผักเพิ่มไว้ทำอาหารมื้อเย็นเลย ตะไม้ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูดีขึ้นเยอะเลย มีมัลเบอรี่อยู่ต้นหนึ่ง ดกมากเลย แข่งกันกินกับนก นกกินมั่ง คนกินมั่ง พวกกวางจะกิน เป็นกิ่งๆเลย เริ่มมีแดงๆมั่งแล้ว ไม่รู้จะทันนกหรือเปล่า ทั้งนกทั้งกวางกระถิกกระรอก ต้นหอมนี่กินไม่ทันเลย เริ่มออกดอกแล้ว เดี๋ยวจะตัดดอกไปผัดกับกุ้ง กุ้งผัดดอกหอม ได้ดอกหอมพอแล้วถ้วยหนึ่งทำกับข้าว มาดูผักสลัดมั่ง เดี๋ยวจะทำสลัดโรลเอาไว้ไปกินที่ทำงาน เก็บผักชีลาวกับต้นหอมเอาไปทำแกงอ่อมด้วย ช่วงนี้เราก็จะซื้อแต่เนื้อไก่แล้วก็อาหารทะเลบางส่วน ผักเราก็จะเก็บจากในสวน ส่วนหมูกับเนื้อนี่พยายามจะไม่กิน ก็มีกินปลาด้วย ปลานี่ตาไม้จะตกมาให้ ก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อ มื้อเย็นได้กุ้งไก่ผัดดอกหอม ตาไม้ชอบกินไก่ เราชอบกินกุ้ง เลยผัดรวมกันไปเลย เสร็จเรียบร้อย น่ากินไหม อร่อยไหม
อร่อยมากๆ
ผักสดๆจากสวน เอามาทำให้ตาไม้กิน ตาไม้ชอบกินไก่ เราชอบกินกุ้ง ก็เลยทำทั้งไก่ทั้งกุ้ง
Shrimp and chicken.
เนี่ย
Oh, I tell them, I know you know. <laughs>
อันนี้คือทั้งหมดที่เราจะเอามาโชว์อาหารที่เราทำกินกันที่บ้าน ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ วันนี้บ๊ายบาย หิวแล้ว เห็นตาไม้กินต้องกินมั่ง
Bye bye.
บ๊ายบาย คุณจะกินข้าวใช่ไหม ตาไม้แกชอบน้ำพริกศรีราชา ต้องกินทุกมื้อ กินข้าวเสร็จก็มาทำสลัดโรลเอาไว้ไปกินที่ทำงาน